ก็เดิมก็จะมีเป็นทาวน์เฮาส์มาแล้ว ครอบครัวใหญ่ขึ้นก็อยากจะขยายอะไรที่เป็นส่วนตัว จริงๆก็อยากได้มือหนึ่ง แต่มือหนึ่งก็แพง มาดูมือสองก็ดีค่ะ ไม่ต้องทำเพิ่มก็ได้ เอาจริงก็ใช้ได้เลย ก็โอเคนะมือสองก็ใหม่ สวัสดีค่ะ ชื่อสองนะคะ ได้มาซื้อบ้านกับบริษัท Bangkok Asset นะคะ กับน้องต่ายที่หมู่บ้านเซนโทรัตนาธิเบศร์นะคะ ธุรกิจส่วนตัวค่ะ ค้าขายก็เป็นกรอบพระขายสร้อยขายอะไรคือหลายอย่างค่ะ อุปกรณ์เกี่ยวกับพระอะค่ะ มีกล่องใส่พระอะไรต่ออะไร หลากหลายอะค่ะ อยู่ท่าน้ำนนท์ค่ะ ก็เดิมก็จะมีบ้านแล้วบ้านเป็นตึกแถวเนาะแล้วก็มีเป็นทาวน์เฮาส์มาแล้ว ครอบครัวใหญ่ขึ้นก็อยากจะขยายอะไรที่เป็นส่วนตัว เนาะจากเดิมอะมันแคบแล้ว ตอนนี้ก็อยากอารมณ์อยากได้บ้านเดี่ยว ก็มองมาเรื่อยๆ แต่มันก็ยังไม่พร้อมหลายๆอย่างเนาะก็ติดภาระอันเก่าอยู่ยังไม่หมด ตอนนี้ภาระอันเก่าหมดก็มีภาระใหม่เพิ่ม จริงๆก็อยากได้มือหนึ่งแต่มือหนึ่งก็แพง ก็ มาดูมือสอง ก็โอเคนะมือสองก็ใหม่ ก็ดีค่ะ ก็ไม่ต้องทำเพิ่มก็ได้ เอาจริงก็ใช้ได้เลย
ระหว่างนั้นเรามีความคิดไหมครับว่าเรากลัวจะไม่ได้บ้านหลังนี้
มีน้องเขาก็จะบอกว่ามีคนมาดูบ้าน <laughs> ก็เห็นในเฟซด้วยนะ ว่ามีคนมาดูมาอะไรเงี้ยโอ้จะได้ไหมเนาะอะไรเงี้ยหนึ่งก็คงจะสวดมนต์ไหว้พระเนาะขอเจ้าที่เนาะและอีกอย่างแฟนก็มาจุดธูปขอเจ้าที่ด้วย
แล้วพี่สองมารู้จัก Bangkok Asset เราได้ไง
ใน Facebook เนาะดูแล้วก็สนใจเลยบ้านตรงนี้เขาประกาศขายก็ขอไปชมบ้านก่อน ก็ต้องมีบ้างอะนะว่าเขาจะไว้ใจได้ไหมหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ ก็เขาโพสต์ ประกาศในนั่นบ่อยแล้วก็ดูเรื่อยๆ แล้วไปดูบ้านแล้วก็สวยเนาะบ้านมันโอเคมันไม่เก่ามันไม่โทรมเขาก็ตกแต่งใหม่บ้านหลังนี้มีประกันให้6 เดือนเกิดปัญหาอะไรเราก็จะได้ ติดต่อกันง่าย น้องเขาให้คำแนะนำดีนะบริการดีพี่มีปัญหาอะไรพี่ก็คุยกับน้องน้องก็ให้คำแนะนำดีค่ะติดปัญหาอะไรถามเขาได้ตลอดอะค่ะ รวดเร็วเร็ว
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ